สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิการันตีเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้จะวิเคราะห์รหัสลับเลขมงคลและก็สีเสื้อสำหรับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับหลายๆคนมีความคาดหวังและก็อยากจะมีโอกาสเป็นหนึ่งในผู้ถูกรางวัลใหญ่หรือถูกหวยถูกแจ็คพอตนะครับในแต่ละครั้ง เพราะคนเราหรือคนไทยส่วนใหญ่มีความคาดหวังในหนึ่งเดือนก็จะมีความหวังอยู่สองครั้งก็คือวันที่หนึ่งและก็วันที่สิบหกนะครับแต่หลายๆคนก็อาจจะลองผิดลองถูกเสี่ยงโชคไปหรือเสี่ยงตามกระแสบางครั้งผลตอบแทนที่ได้รับก็อาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอาจจะบางคนอาจจะได้ครึ่งหนึ่งเลขอั้นเลขเอ่อเลขดังอะไรก็แล้วแต่นะครับมันทำให้เรา ไม่สามารถที่จะเสี่ยงโชคแล้วจะได้เปรียบหรือได้อะไรที่มัน ดีกว่าคนที่เป็นเจ้ามือฉะนั้นเราก็เลยลองผิดลองถูกกันอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นการที่ผมได้ทำคลิปตรงนี้ออกมาผมได้วิเคราะห์สถิติตามดวงดาวที่โคจรในปัจจุบันว่าจะมี พลังหรือมีอำนาจอะไรบางอย่างที่มันผูกกับลัคนาราศีเกิดของคนคนนั้นที่จะมีตัวเลขหรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะบอกเป็นไกด์ไลน์ได้ผมเลยนำมาลงในคลิปนี้และคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ วิเคราะห์เกี่ยวกับดวง โชคแล้วก็รหัสมงคลสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก กุมภาถึง สิบห้า มีนาแล้วก็สีเสื้อที่จะใส่ในวันนั้นจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีกุมตำแหน่งของดาวประจำตัวของคุณนั่นก็คือดาวราหูนั่นเองนะครับแต่ว่ามองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังแล้วผมก็เห็นดาวอยู่ สามดวงใหญ่ๆที่น่าจะมีผลที่ดีสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมนะครับก็คือดาวดวงแรกก็คือดาวอังคารนั่นเองในทางเลขศาสตร์ดาวอังคารก็คือแทนหมายเลขสามนั่นเองเพราะตอนนี้ตำแหน่งดาวอังคารตกในเรือนการเงินของชาวราศีกุมฉะนั้นมันมีโอกาสที่เราทำอะไรก็แล้วแต่จะได้เงินได้ทองได้ทรัพย์เข้ามานะครับดาวตัวที่สองที่เห็นในดวงชะตาของชาวราศีกุมนั่นก็คือดาวพระเกตซึ่งดาวพระเกตในทางเลขศาสตร์ก็คือแทนหมายเลขเก้านั่นเองก็กอดกับดาวอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวการเงินฉะนั้นดาวเกตนี้แปลความหมายว่าจะมีปาฏิหาริย์หรือสิ่งที่ไม่ทันคาดคิดคาดฝันที่จะมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองมาในช่วงที่ทั้งดาวอังคารแล้วก็ดาวพระเกตตกในเรือนชะตาตรงนี้ของชาวราศีกุมนะครับส่วนดาวตัวที่สองที่ผมเห็นในดวงชะตาของชาวราศีกุมนั่นก็คือดาวจันทร์นั่นเองซึ่งดาวจันทร์ในทางเลขศาสตร์ก็คือแทนหมายเลขสองฉะนั้นสรุปว่าสามตัวที่ผมเห็นในราศีกุมก็คือดาวอังคารแทนหมายเลขสามดาวเกตแทนหมายเลขเก้าแล้วก็ดาวจันทร์แทนหมายเลขสองสรุปง่ายๆก็คือเลขสามเลขเก้าเลขสองอีกครั้งนะครับเลขสามเลขเก้าแล้วก็เลขสองฉะนั้นสามตัวนี้คุณลองไป adapt ลองไปจับคู่ลองไปตัดดูบางทีเลขสองในสามตัวนี้ก็น่าจะมีโอกาสที่จะออกมาให้คุณได้ลุ้นได้เสียวแล้วก็ได้มีโชครางวัลใหญ่ๆนะครับส่วนในเรื่องของสีเสื้อในวันนั้นวันที่หวยออกคือสิบหกมีนา มิถุนายนนะครับตรงกับวันอังคารฉะนั้นวันอังคารในวันนั้นสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมตำแหน่งดาวเจ้าเรือนคือราหูดันเป็นคู่ธาตุกับวันอังคารฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่มันน่าจะราบรื่นมันน่าจะไหลลื่นเลยทีเดียวแต่สีที่อยากจะให้ใส่ในวันนั้นสีอันดับแรกเลยคงไม่พ้นที่จะต้องเป็นสีดำนั่นเองเพราะสีดำในวันนั้นถือว่าเป็นคู่ธาตุกันถือว่าน่าจะช่วยเหลือหรือน่าจะเป็นไปได้อย่างราบรื่นเป็นไปในเนื้อเรื่องเดียวกันแสดงว่าสีดำน่าจะมีพลังและก็มีอำนาจมากเลยทีเดียวนะครับสีตัวต่อมาที่ผมเห็นในดวงชะตานั่นก็คือสีฟ้าสีน้ำเงินหรือสีกรมท่าก็ได้โทนสีนี้ก็ถือว่าเป็นโทนที่ดีใส่แล้วโอกาสที่จะได้รางวีรางวัลมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับสีตัวที่สามนั่นก็คือโทนสีม่วงนะครับถือว่าเป็น สีที่อาจจะให้คุณในวันนั้นสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับฉะนั้นสามสีที่ผมอยากจะให้ไว้สรุปว่ามีสีดำสีฟ้าน้ำเงินสีกรมท่าแล้วก็สีม่วงสามโทนนี้โอกาสที่คุณจะใส่แล้วมีโชคมีรางวัลก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้อย่างแน่นอนนะครับท้ายนี้แล้วก็น่าจะพอเป็นไกด์ไลน์ให้กับทุกๆท่านที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับท่านใดที่ชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วอยากจะให้กำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีหรือถ้าท่านใดที่อยากจะตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกสามารถโทรเข้ามาพูดคุยส่วนตัวกับผมได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สาม ไอ ดี Line นะครับ horovip เจ็ดแปดเก้า การดูดวงมีค่าครูด้วยแต่รับรองว่าค่าครูไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องแน่นอนนะครับท้ายนี้แล้วขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยมีรางวัลใหญ่ๆกันทุกๆคนเลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ